สวัสดีพี่น้อง สวัสดี สุปูสุคนนะครับ เอาคลิปนี้มื้อนี้ หนุ่มน้อยเมืองอุดรก็สิมาต้มยำปลาหมึกครับ ใส่กุ้งจังไรครับ กุ้งตัวเป็นไงเนาะครับ กุ้งตัวน้อยๆบ่ใหญ่ปานใด มามาพี่น้อง มากินข้าวพี่น้อง <laughs> ครับข้าวอุ่นใหม่ๆครับ เอาบ่อะไร นี่ก็เจียวนะครับเจียว เจียวพริกดิบครับผม เห็นปะเจียวพริกดิบ มาพี่น้องมา สุบูสุคน หนาวเหรอเด้ออยู่นี่กรุงเทพหนาวในจังมือบ่ สดน้ำครับ โอ้ เขาทาบะเรียวะ มาพี่น้องมากินข้าวพี่น้อง <laughs> เอา ผักก็มีนะครับมือ กินต้มมือกินต้ม แล้วบ่เอาผักมา แก้วกับจวดจานเลย กุ้งครับโตไปไง โลหนึ่ง มือกับเครื่องโลครับโอ้ ยำลูกโดดไปก็เป็นแนวนี้เนาะ มามาพี่น้อง จะแก้มดอกกุ้งตัวน้อย กุ้งฝอยยังหมดแก้วแล้วครับ น้ำมันหน่อย มาครับ โอ้โหคน ต้มยำปลาหมึกใส่กุ้ง น้ำ ต้มยำบ้ายำปลาหมึกนี่ ต้มยำกุ้งวุ กุ้งลายกว่าปลาหมึก แซ่บเลยพี่น้อง จำเป๊ะ สดน้ำ แกงหัวหามละ นำรส เกลือครับ มาแล้วมันมาแล้ว เผ็ดพี่น้องเผ็ดละ แซ่บอยู่เด้อครับ มีตังใส่บ่ สไทยเขาเอิ้นผักหยังบ่บ่รู้ แซ่บพี่น้องแซ่บ คำใหญ่ๆรสโอ้โห จำเจียวมัน ครับพี่น้องครับ เผ็ดแล้ว ยำพริกไป เผ็ดแห้งพี่น้อง จวดดีพี่น้องจวด ครับ ต้มยำปลาหมึกนะนี่ ใส่กุ้งน้ำพี่น้อง ตะไคร่เลย ครับ ใหญ่ๆ รุ่นนี้มันมีแกะกุ้งอ่ะ คือพี่จ้ามันบอกไว้ บดได้บดครับ บดบ่ได้ บ่ต้องบดนะครับ โอ้ ทางตา นี่โอ้โห มัก บดอย่างเดียว ได้น้ำขัด บ้านหนาวไปเนาะทุกคนครับ หนาวไปเนาะ ไปบ้านไปเผาไปยังไงเนาะ <laughs> ดีไหมพ่อครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ สับพี่น้อง เด้อเขาไม่ค่อยกินข้าวแรก เขานุ่มหน่อย เมืองอุดรครับผม เอา คำสุดท้าย ยังไงโอโอ ลาพี่ลาน้อง กินเขาว่าได้ไรแล้วครับ กินได้เสมอครับ กินเมื่อนี้โอ้ยบวย ท้องแตกอันยะ ตัวใหญ่ครับ เออเออ ปักปัก อ๋อ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับเนาะ พอกันคลิปหน้าคลิปใน ปีใหม่เดี๋ยวผมก็สิไปท้ายบุละ ท้องให้ท้องหน้าให้เบิ้งนะครับผม คลิปนี้ก็ นำอยู่ห้องกัน เหตุงานอยู่กรุงเทพครับผม เอา ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เขามาติดตาม หนุ่มน้อยเมืองอุดรที่เขามารับชม มา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับปุ่มแดงๆอยู่ฝั่งซ้ายมือขวามือ กดติดตามผมด้วยเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆครับผม เอาคลิปนี้ก็จบไว้เพื่องสนีแล้วครับสวัสดีครับ